ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวันดีวิรสะนะคะจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่สี่ รหัส สี่ขหนึ่งหกห้า สังกัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติมาทัพสาวิกานะคะ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่ง รุ่นหนึ่งทับหกสามนะคะ รหัส หนึ่งขศูนย์หนึ่งแปด สังกัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เป็นกิจกรรมรับบริจาคโลหิตนะคะ ของเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ที่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ วันนี้ก็ได้เชิญชวนให้พี่น้องข้าราชการลูกจ้าง แล้วก็พนักงานที่ทำงานในบริเวณศาลากลางนะคะ ได้มาร่วมบริจาคโลหิตนะคะ แล้วก็ในส่วนรายละเอียดวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะท่าน
ก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ กิจกรรม บริจาคโลหิตในวันนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือจากข้าราชการนะคะ พนักงานราชการลูกจ้าง แล้วก็ที่อยู่ในสังกัดของ ศาลากลางหลังนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงประชาชนทั่วไปที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ให้ความสนใจที่จะมาร่วมบริจาคโลหิตในวันนี้เป็นอย่าง ล้นหลามนะคะ แล้วก็ การบริจาคโลหิตนะคะ เป็นกิจกรรมที่บำเพ็ญประโยชน์นะคะ เป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องใช้เลือด นะคะ แล้วก็เป็น เป็นพื้นฐานของการ ทำบุญนะคะ แล้วก็ทำให้จิตใจเนี่ย เป็นคนดีนะคะ เป็นการเสียสละนะคะ แล้วก็ผู้เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็มาดูในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมของแต่ละขั้นตอนนะคะ ของการบริจาคโลหิตค่ะ เชิญค่ะ
เราทำความดีด้วยหัวใจ ทำทั่วไทยร่วมแรงร่วมใจคนไทยทั้งชาติ จิตอาสาน้ำใจใสสะอาด ร่วมพัฒนาชาติมิให้ขาดสามัคคี เชิญทำความดีเถิดคนไทย ทำด้วยหัวใจรู้รักเถิดและภักดี เป็นจิตอาสา มุ่งมั่นพันธกิจความดีตามคำสอนที่พระผู้มีชี้ทาง คนที่มีจิตสาธารณะ เห็นกิจธุระส่วนรวมทำเป็นแบบอย่าง ไม่เพิกเมินเฉยละเลยและปล่อยวางทำตามปณิธานแนวทางสรรสร้างคุณความ
ค่ะสำหรับกิจกรรมรับบริจาคโลหิตในวันนี้นะคะเออเรามีจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่นะคะมาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะก็อยากจะสอบถามความรู้สึกความคิดเห็นหรือว่าการพูดคุยเกี่ยวกับอาของกิจกรรมของจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่นะคะว่าท่าน มีความคิดเห็นหรือว่ามีกิจกรรมที่ได้ทำอะไรไปบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับการดำเนินการกิจกรรมจิตอาสานะคะก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะแล้วก็ได้น้อมนำแนวทางพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเอามาปรับใช้นะคะเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะคะให้เราได้เสียสละนะคะเพื่อส่วนรวมนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะก็จะมาให้ความรู้ในส่วนของคุณสมบัติแล้วก็การเตรียมตัวในการรับบริจาคโลหิตนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ สำหรับการเตรียมตัวของผู้บริจาคโลหิตนะคะอ่าอย่างแรกเลยนะคะก็ต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่อยู่ไม่มีโรคประจำตัวนะคะแล้วก็ไม่อยู่ในระหว่างทานยาบางชนิดนะคะอ่านอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะอย่างน้อยห้าชั่วโมงนะคะ อ่ารับประทานอาหารประจำมื้อมาให้เรียบร้อยนะคะถ้าบริจาคช่วงเช้าก็ต้องทานอาหารเช้ามาด้วยนะคะแล้วก็ ท่านไหนที่ มียานะคะยาบางชนิดที่ไม่แน่ใจว่าสามารถบริจาคโลหิตได้ไหมนะคะก็เอามาให้เจ้าหน้าที่ดูได้นะคะเบื้องต้นก็คือต้องสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็น้ำหนักต้องเกินสี่สิบห้ากิโลกรัมขึ้นไปนะคะ นอนพักผ่อนเพียงพอทานข้าวเรียบร้อยแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆเป็นการเตรียมตัวง่ายๆที่คิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้ค่ะ
อ่าอ่าวันนี้ก็มาบริจาคโลหิตค่ะ ครั้งนี้ก็ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ จริงๆก็บริจาคเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า ถือว่ามันก็ได้เป็นการทำบุญที่ดีอย่างหนึ่งแล้วก็เดือนนี้เดือนเกิดตัวเองด้วยค่ะ ก็ถือเป็นการได้ทำบุญอีกอย่างหนึ่งในเดือนสำหรับเดือนนี้ด้วยค่ะ
ก็มีความรู้สึกยินดีที่ ร่วมทำบุญ ให้กับเพื่อนมนุษย์นะครับ เพราะว่าการบริจาคโลหิตเนี่ย ผมได้ทราบว่าเป็นการช่วยเหลือ มนุษย์ด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นการทำบุญ โดยไม่ต้องมี ค่าใช้จ่ายอะไร โดยใช้ เลือดของเรา ครับ ขอบคุณครับ ครั้งที่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดครับ
สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ ไม่ว่าท่านจะพบปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามนะคะ ท่านสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือไปที่เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะ ซึ่งปัญหาของทุกท่านจะถูกรวบรวม แล้วก็ส่งไปยังจิตอาสาในพื้นที่นะคะ เพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ เราเอ่อทางจิตอาสานะยินดีที่จะให้การช่วยเหลือทุกท่านค่ะ
ค่ะขอฝากพี่น้องทุกท่านนะคะที่ติดตาม รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะฝากติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆจิตอาสาทุกๆท่านนะคะแล้วก็ในส่วนนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะ ในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องนะคะศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสิงห์บุรีนะคะแล้วก็ศูนย์อำนวยการจิตอาสามณฑลทหารบกที่สิบสามนะคะรวมถึงกอรมนและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เพิกเมินเฉยละเลยและปล่อยวางทำตามปณิธานแนวทางสรรสร้างคุณความดี โครงการจิตอาสาพระราชทานวิสัยทัศน์พระภูมิบาลพระราชทานสิ่งที่ หมวกผ้าพันคอสัญลักษณ์จิตอาสาคนดีมีเกียรติยศศักดิ์ศรีแห่งความดีที่กระทำ